จากกรณีนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรว่าที่สสพรรคก้าวไกล และนายกสมาพันธ์รถบรรทุกแห่งประเทศไทย ได้เดินทางมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อเข้าพบกับพลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถ จเรตำรวจ พร้อมให้ข้อมูลและเอกสารที่เกี่ยวข้องกรณีส่วยสติกเกอร์ทางหลวงทั่วประเทศ ตามที่เป็นกระแสข่าวในก่อนหน้านั้น ล่าสุดเมื่อวันที่ 12 มิถุนายน 2566 พลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถ จเรตำรวจ พร้อมด้วยพลตำรวจโทดิษพจน์ อิสรางกูล ณ อยุธยา ประธานกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงในส่วนของจเรตำรวจ และคณะทีมตรวจสอบจากจเรตำรวจ ได้ลงพื้นที่จังหวัดนครปฐม ซึ่งมีประเด็นกล่าวหารองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการส่วยสติกเกอร์ โดยได้เรียกร้องผู้บังคับการตำรวจดังกล่าว พร้อมด้วยผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดเข้าพบ เพื่อมาให้ถ้อยคำและข้อมูลที่เกี่ยวข้องตามที่ถูกกล่าวหา ต่อมาพลตำรวจเอกวิษณุได้นำคณะออกสุ่มตรวจสถานีตำรวจภูธรในสังกัดภูธรจังหวัดนครปฐมและกองกำกับการ 2 ตำรวจทางหลวงนครปฐมโดยไม่แจ้งล่วงหน้า ซึ่งผลที่ได้จากการสุ่มตรวจคือ ไม่พบทั้งผู้กำกับ รองผู้กำกับ สารวัตรและเจ้าหน้าที่คนอื่นๆ พบเพียงตำรวจระดับชั้นประทวนอยู่ปฏิบัติหน้าที่ 3 นาย เมื่อลองสอบถามยอดรถสายตรวจจากเจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถตอบได้ ทั้งที่เป็นข้อมูลพื้นฐานของหน่วย ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความไม่พร้อมด้านการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่พลตำรวจเอกวิษณุจึงสั่งให้ผู้กำกับการ 2 ตำรวจทางหลวงจังหวัดนครปฐมรายงานชี้แจงเหตุผล และจะพิจารณาลงโทษตามความเหมาะสมต่อไป อย่างไรก็ตามต่อจากนี้ทางจเรตำรวจและคณะจะมีการลงสุ่มตรวจพื้นที่หน่วยตำรวจต่างๆ โดยไม่มีการแจ้งล่วงหน้าให้ทราบ เพื่อตรวจสอบการปฏิบัติงานของหน่วยงานตำรวจทั่วประเทศ